นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่นะครับการอัปเดตนะครับว่ามีอะไรกันบ้างในอาทิตย์นี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าตำนานมาอีกแล้วครับโอ้โหมาด้วยกันเนี่ย กี่คนวะ1 2 3 4 คนนะครับผมตำนาน4คนโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับตำนานครั้งนี้เนี่ยมาจากไอคอนของโรม่านั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทีละอย่างกันเลยแล้วกันเนาะนะครับมาดูกันที่สิ่งแรกครับที่เราจะได้เปิดกันแน่ๆครับในอาทิตย์นี้นะครับผมก็จะเป็นนี่เลย นะครับ Icon Moment โรม่านั่นเองก็เป็น Icon Moment นะครับจากฝั่งของ ทีมของโรม่านั่นเองนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันเนี่ย4คนนะครับโดยเขาบอกว่าเป็นโหมดพิเศษนี่ผมของผู้เล่นที่ออกแบบมาเพื่อระลึกถึงการแข่งขันที่น่าจดจำจากประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลนะครับผมก็จะมีอยู่ด้วยกัน4คนดังนี้นะครับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นบาติสตูต้านะครับผมมาในช่วงของวันที่16/06นะครับผม2001นะครับแมตช์ที่เขาลงเล่นนั่นเองนะครับคนต่อมาก็จะเป็นฟานเจโกตอตตินะครับผมในช่วงที่วันที่24นะครับเดือน10 2001 เหมือนกันนะครับผมก็มาด้วยกัน2คนในช่วงนี้ก็จะเป็นฟานเจโกตอตติแล้วก็คาฟูนะครับแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ นากาตะนะครับผมคนนี้เนี่ยมาในช่วงของวันที่6/05/2001 เหมือนกันนะครับก็มีตำนานอยู่ด้วยกันเนี่ย4คนนะครับสำหรับ Icon Moment ของโรม่านั่นเองนะครับอันนี้ใครเป็นแฟนของนักเตะเหล่านี้ก็เปิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบาติสตูต้าฟานเจโกตอติคาฟูและก็นากาตะนั่นเองนะครับผมก็มีเวลาเปิดตั้งแต่วันที่12นะครับผมจนถึงวันที่16ของเดือนนี้นะครับผมก็เปิดกันได้นะครับใส่กันให้เต็มที่สำหรับคนไหนที่คอยเยอะก็จัดได้เลยนะครับผมเปิดสัก 2,000 ก็ยังไม่ได้ตำนาน <laughs> นะครับผมโอเคเนาะนะครับผ่านไปสำหรับ Icon Moment นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมโอเค ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Player of the Week นะครับผม Worldwide แม่นะครับผมอันนี้ มาในช่วงของวันที่ 12 20 อันนี้ไม่รู้ว่ามีใครกันบ้างนะครับผมก็ต้องไปรอลุ้นดูละกันจะมีใครมานะครับผมในช่วงนี้ ไม่รู้ว่ามันหยุดเตะไปหรือยังแต่ละลีกเนี่ยนะครับโควิดระบาดหนักมากนะครับแล้วก็อิตาลีเนี่ยได้ข่าวว่าปิดไปแล้วไม่ใช่ แบบ ปิดไม่เตะอะไรแบบนี้เนาะนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับฝั่งของลีก อิตาลีนะครับผมแต่ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังเตะอยู่เนาะนะครับสเปนก็ยังน่าจะเตะอยู่นะครับผม โอเคอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วกันว่ามีใครมาบ้างนะครับสำหรับ Player of the Week ในอาทิตย์นี้นั่นเอง นะครับโอเคเราไปจบกันที่ส่วนสุดท้ายแล้วกันนะครับส่วนสุดท้ายเป็นอะไรอาทิตย์นี้ก็ไม่มีการอัปเดตอะไรที่มากมายเนี่ยผมก็ประมาณนี้มี2ส่วนใหญ่ๆก็จะเป็น Icon Moment และก็Player of the Week นะครับผมก็ Worldwide ประมาณนั้นในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของการอัปเดตเวอร์ชันของตัวเกมนะผมเป็นเวอร์ชัน 4.1.3 นั่นเองก็อย่าลืมไปอัปเดตที่ Play Store นะครับผมเพื่อแบบ เวลามันเปิดเกมมาเนี่ยเราจะได้เล่นแบบทันท่วงทีนะครับผมก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งยากกับการอัปเดตก็อัปเดตไว้ตั้งแต่ตอนนี้ซะนะครับให้เสร็จเรียบร้อยให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยว patch เวอร์ชัน 4.3.1 ก็น่าจะตามมาทีหลังนั่นแหละนะครับผมก็รอกันหน่อยนะครับผมได้เล่นแน่นอนนะครับอันนี้ก็อัปเดตบ่อยเกินนะครับผมเพิ่งอัปเดตไปเนาะนะครับก็อัปเดตอีกแล้วเนื้อที่ในการอัปเดตก็ประมาณ 1.6 จิกนะครับผมไปถึง 1.8 นู่นแหละนะครับรวมถึงโหลดอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณ 1.8 นะครับก็เตรียมพื้นที่ว่างไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปอัปเดตให้เรียบร้อยซะแล้วก็มารอเกมเปิดตอนบ่าย 3 โมงตรงนะครับน่าจะได้เล่นก่อนอยู่ถ้ามันเร็วกว่านี้นะครับถ้า late ๆก็จะประมาณ3บ่าย 3 โมงนั่นแหละนะครับโอเคว่าเราเจอกันใหม่ในช่วงเปิดเซิร์ฟสำหรับตอนนี้ก็ขอลาเพื่อนๆเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับการอัปเดตข่าวสารในช่วงนี้สำหรับตอนนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ
Stop this conversation.